สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีสมัครโปรอินเทอร์เน็ตกับอนาคตของโปรอินเทอร์เน็ตจะเป็นยังไงของซิม TOT for learn นะอันนี้ก็มีคนถามมาเราก็ตอบไปอ่ะเอาวิธีสมัครก่อน วิธีสมัครโปรเนี่ย แนะนำนะแนะนำว่าคุณก็ควรจะรู้เบอร์อ่ะรู้เบอร์ไปดูคลิปที่แล้วไปตรวจเบอร์เอานะเอาเบอร์เอาเบอร์มาเนี่ยมันสามารถคุณสามารถมา login เข้าสู่แอปของ TOT Mobile ได้โอเคไหมโดยการกดเข้าไปถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตจากซิมคุณก็ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ขอรหัส โอ ที พี แล้วก็เข้าสู่แอปก็จะเข้าไปดูได้แต่ถ้ามีอินเทอร์เน็ตของซิมมันก็ไม่จำเป็นต้องขอรหัส โอ ที พี เวลาเรากดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาอย่างที่เห็นได้เลยนี่มาหน้าแรกก่อนอ่ะเดี๋ยวงงอ่ะมาอันนี้เนี่ย เวลาเข้ามาที่หน้านี้เนี่ยเวลาสมัครโปรอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็ไปกดนี่ เลื่อนหาเนี่ยไปเลื่อนหาโปรเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเราก็จะนี่นี่มันจะมีคำว่าซื้อโปรเสริมเนาะกดเข้าไปในซื้อโปรเสริมเนี่ยเราก็จะเห็นช่องทางของเราไม่ว่าคุณจะเป็นซิม TOT for work for learn เหมือนกันหมดก็คือเข้ามากดตรงนี้ กดกดที่ซิมคุณนะพี่อันนี้อันนี้ for learn นะอันนี้ for work ถ้า for work กดข้างบน for learn กดข้างล่างเออมันมันมันไม่มั่วมันไม่ปะปนกันพี่ ปะปนกันไหมไม่นะมันแยกกันนะมันคุณมาสักที่สมัครเอา for work มาสมัคร for learn ไม่ได้มันคนละอันกันโอเคไหมอ่ะคุณก็กดเข้าไปดูวิธีแนะนำวิธีการดูโปรสมัครโปรเนี่ยให้กดเข้ามานะคุณก็จะสามารถเห็นเนี่ยมันจะมีรายละเอียดนี่มันมีแค่นี้มีแค่สองโปรนะตอนนี้นะปัจจุบันเอาปัจจุบันก่อนมันก็จะมี สี่เมกะบิตคงที่เนี่ยแบบไม่อั้นนะ สามสิบวันให้คุณได้ใช้งานใช้การกันกดลงไปในรายละเอียดนี่จึกลงไปถ้ามีเงินอยู่ในซิมอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรมันก็จะมีเนี่ยเขาจะคิดค่าบริการสังเกตค่าบริการนะมันจะอยู่ข้างหลังนี่ห้าสิบบาทโอเคไหมก็คือดอกถ้าจะกดถ้าจะกดเอาก็ดอกจันหนึ่งแปดศูนย์เก้าดอกจันห้าศูนย์แล้วก็สี่เหลี่ยมกดโทรออกก็คือการสมัครอันนี้กดสมัครเอาจากตรงรหัสก็ได้คุณก็ไปกดสมัครเอาเติมเงินปั๊บกดสมัครไม่มีปัญหาหรือจะมากดสมัครแพ็กเกจเอาจากตรงนี้เลยก็ได้ถ้ามีเงินในซิมกดสมัครตรงนี้ปั๊บมันสมัครเลยโอเคไหมอันนี้ เป็นของ for learn แบบถูกๆห้าสิบบาทอ่ะอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือความเร็วสูงสุดตลอดอายุการใช้งานเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีจำกงจำกัดเลยซัดกันเต็มที่เลยเนี่ยนะใช้ได้สามสิบวันก็กดดูรายละเอียดเราก็จะเห็นราคามันปรากฏขึ้นมานี่เก้าสิบบาทโอเคไหมตัวเลขข้างหลังก็คือราคา อันนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วพี่ไม่ต้องไปนั่งบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้เขาหรอก แต่มันเติมได้ไหมเก้าสิบบาทไปดูเอาแล้วกัน คนเติมมันเติมไม่ได้คนเติมเติมได้ร้อยหนึ่งนะเติมยี่สิบบาทแล้วก็ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทยังไม่มีเลยเซ็งเป็ดคนเติมเงินเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น เอาไปตรวจเงียบเลยให้พนักงานตรวจตรวจเงียบเลยไม่บอกไม่กล่าวแล้วเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะก็คือวิธีสมัครก็คือดอกจันหนึ่งแปดศูนย์เก้าดอกจันเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกต้องเติมเงินก่อนนะพี่ต้องมีเงินในซิมนั้นถึงสมัครได้โอเคไหมอันนี้เป็นรหัสในการกดสมัครหรือจะมากดสมัครจากในแอปตรงนี้ก็เหมือนกันได้ก็คือกดจึ๊กสมัครเลยตัดเงินปั๊บจัดเลยโอเคไหมอันนี้ก็เป็นวิธีการสมัคร โปรอินเทอร์เน็ตของ ซิม TOT for Learn มันจะเป็นแบบนี้ก็คือคุณเข้าไปเช็คไปดูได้อ่ามาพูดถึงอนาคตของโปรอินเทอร์เน็ต เพราะว่าโปรอินเทอร์เน็ตที่คุณเห็นเมื่อตะกี้นี้ มันมีอายุของโปรก็คือโปรนี้เนี่ยเขาจะให้สมัครได้จนถึงสามสิบเมษา ปีหก สี่เท่านั้นโอเคปีนี้นี่แหละเขาให้สมัครได้แค่ สิ้นเดือนเมษาเอาง่ายๆนะอ่ะจะมาพูดถึงอนาคตอนาคตบอกเลยว่าไม่มีใครรู้หรอก เพราะเจ้าหน้าที่มันไม่บอกเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ถามเจ้าหน้าที่นะงงตลอดแต่เราอ่ะมีแต่มีแต่อ้าวแต่เราดูจาก การผ่านมาของ ซิม TOT for work เพราะมันหมดอายุไปก่อนโอเคไหมโอ้ไอ้ for work เนี่ยหมดอายุไปก่อน เขาทำยังไงล่ะอ่าเราก็จะเห็นแนวทางเขาว่าเขาทำยังไงโดยอนาคตเนี่ย อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานที่มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะโอเคแต่วิธีแต่มันจะเป็นจริงไม่จริงให้เข้ามาเช็คในแอปเหมือนเมื่อกี้นี้ที่เช็คสันนิษฐานว่าอ่าสันนิษฐานสันนิษฐานว่า โปรนี้เนี่ยมัน ไม่แน่ว่าอาจจะต่อนะหมายถึงว่าอาจจะต่อให้คุณสักเดือนหรือสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าสันนิษฐานว่ามันจะต่อไปสักเดือนสองเดือนให้ลูกค้านะแต่ถ้ามันไม่ต่อมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในการสมัครโปรไปอาทิเช่นอย่างของ ซิม TOT for Work เนี่ยแต่ก่อนเนี่ย มันไม่จำกัดอินเทอร์เน็ตในราคาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมประมาณหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยให้เราแต่ว่าหลังจากที่ หมดอายุในการสมัครโปรอินเทอร์เน็ตนั้นไปแล้วของ ซิม TOT for Work เนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็น สิบเมกะบิตคงที่ ไม่อั้นไม่ลด speed อะไรคือไม่จำกัดแหละแต่ว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตมันถูกจำกัดลงมาเหลือแค่สิบเมกะบิตแล้วก็ให้สมัครในราคาหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนซึ่งถามว่ามันแพงไหม มันก็ไม่แพงนะเดือนละร้อยเดือนร้อยก็สมัครไปเรื่อยๆและปกติโปรพวกนี้เนี่ย เวลาเขาออกมาให้ลูกค้าแล้วเนี่ยมันมักจะมีอายุอยู่ประมาณหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้อันนี้เป็นแนวทางแต่ว่าวิธีวิธีเช็คก็ให้ไปเช็คเหมือนที่เช็คเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยคุณเข้าไปในแอปเหมือนเมื่อกี้เข้าไปเช็คดูไปกดดูเนี่ยมันจะเห็น วิธีการอะไร สมัครอยู่ในนั้นเรียบร้อยโอเคไหมโปรมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนในแอปให้คุณได้เห็นโดยที่ มันมันไม่มันไม่แจ้งคุณไหม ผมไม่เห็นมันแจ้งเลยในทีม TOT for work ที่ผมใช้เนี่ยนะไม่เห็นแจ้งเลยเพื่อมันไม่แจ้งให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าไปเช็คเองไปดูเองเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยคุณก็เปิดแอปแล้วก็เข้าไปเช็คดูก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็รอรอให้มันเลยไปสัก สี่ห้า วันก่อนก็เข้าไปดูก็ได้นะพี่นะเขาคุณก็การมีการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนคุณก็จะเห็นนะเอาง่ายๆอันนี้คืออนาคตของโปรเน็ตสันนิษฐานว่าอาจจะจำกัดความเร็วลงมาในราคา ที่ย่อมเยาเอออาจจะอาจจะเก้าสิบบาทสิบเมกให้คุณอะไรอย่างเงี้ยเออนะถามว่ามันคุ้มไหมถามคุณสิคุณคิดว่ามันคุ้มไหมถ้ามันคุ้มคุณก็อยู่ต่อถ้าเกิดโปรมันเปลี่ยนชนิดที่เรียกว่าโอ้โหมันแพงน่าเกลียดคุณก็หักซิมแล้วก็ทิ้งไปได้เลย โอเคไหมอันนี้เช็คเอาเถอะอย่ามาถามเรื่องอนาคตอนาคตเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ไม่รู้จริงๆไม่รู้ได้แต่สันนิษฐานโอเคไหมอ่าแต่เป็นข้อสันนิษฐานที่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงน่าจะเป็นอย่างนี้อ่าถ้ามันไม่เป็นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก็กรุณาหักซิมแล้วก็ทิ้งไปได้เลยเพราะมันแพงไงเออมันแพงใครจะอยู่อันนี้พูดพูดฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เป็นของ tot ถ้าเกิดมาฟังคลิปนี้เนี่ยนะอ๋อพี่เจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงพี่เครือข่ายพี่อ่ะมันไม่ครอบคลุมพี่พี่จะเอาราคาแบบโอ้โหเหมือนค่ายใหญ่เขาขายกันแต่มันไม่ได้ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวไม่ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวก็ไม่มีใครอยู่กับพี่หรอกพี่เขาก็ไปอยู่ค่ายใหญ่กันเดมันไปที่ไหนก็ได้มันไม่เหมือนของพี่เข้าใจป่ะเออนี่ฝากไว้พนักงานเขาฟังจะคิดโปรอะไรอ่ะก็คิดถึงสถานะตัวเองด้วยว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีหรือเปล่าคือมันครอบคลุมเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาหรือเปล่ามาทำโปรเหมือนค่ายใหญ่เขาเออพี่หนทางทำมาหากินมันจะดับมืดเอาอ่ะพูดก็พูดเถอะ <laughs> คนก็จะทิ้ง ทิ้งของพี่ไปหาค่ายใหญ่ไงเพราะค่ายใหญ่มันรู้สึกว่ามันแน่นอนกว่าไงไปตรงไหนก็ค่อนข้างชัวร์ไงมันน้อยมากที่จะไม่มีแต่ของพี่เนี่ย มันมันมีเยอะนะที่มันไม่มีค่าไม่มีไม่มีสัญญาณอ่ะพี่เข้าใจไหมเข้าใจว่าเออหวังว่าจะเข้าใจอ่ะฝากมันทั้งคนสมัครฝากมันทั้งเจ้าหน้าที่นี่แหละในฐานะคนที่ก็นะอยู่ในวงการขายซิมเขาแล้วก็เติมเงินของเขาอยู่นะพี่นะโอเคก็ประมาณนี้แหละเอามาฝากกัน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ